มีความจริงบางอย่างที่สังคมมักมองข้ามหรือหลีกเลี่ยง ผู้สูงอายุก็มีความต้องการทางเพศมีความปรารถนามีอารมณ์ความรู้สึกก็สามารถช่วยตัวเองได้เช่นกันนี่คือเรื่องที่หลายคนรู้สึกกระอักกระอ่วนไม่อยากพูดถึงเพราะมันไปกระทบกับอคติที่ฝังลึกและบรรทัดฐานทางศีลธรรมที่ถูกผูกโยงเข้ากับอายุสังคมมักมองว่าคนแก่ควรเป็นผู้สุขุมอ่อนโยนใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำและความสงบเหมือนกับว่าความต้องการทางร่างกายได้ถูกกาลเวลาชะล้างออกไปหมดแล้วแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้นไม่ใช่ทุกคนที่กล้าพูดไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะยอมรับแต่นั่นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงในทางตรงกันข้ามมันดำรงอยู่อย่างเงียบงันยืดเยื้อ และบางครั้งก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองยังคงมีชีวิตอยู่จริงๆภายในร่างกายนี้การช่วยตัวเองสำหรับผู้สูงอายุไม่ได้เป็นเพียงพฤติกรรมทางกายภาพเท่านั้นแต่มันอาจเป็นสายใยสุดท้ายที่เชื่อมโยงกับส่วนลึกในตัวเองส่วนของอารมณ์ความปรารถนาและสิ่งที่พิสูจน์ว่าตนเองยังรู้สึกยังมีความไวต่อชีวิตในวัย50 60 70หรือมากกว่านั้นหลายคนผ่านอะไรมามากมายในชีวิตทั้งวัยหนุ่มสาวะ ที่เต็มไปด้วยพลังความรักอันเร่าร้อนการแต่งงานมีลูก และเหตุการณ์ต่างๆเช่นการหย่าร้างการสูญเสียการกลายเป็นม่ายการพลัดพรากบางคนใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังในบ้านอันว่างเปล่าเหลือเพียงความทรงจำเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่ในพื้นที่แบบนั้นที่เสียงหัวเราะของลูกหลานเริ่มเงียบลงมืออันคุ้นเคยที่เคยลูบศีรษะก็ไม่มีอีกแล้ว การได้สัมผัสตัวเองการฟังเสียงร่างกายของตัวเองการได้อยู่กับอารมณ์ส่วนตัว โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังกลายเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่นั่นไม่ใช่เรื่องประหลาด หรือน่าอับอายแต่มันคือพฤติกรรมที่เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์พฤติกรรมที่มีทั้งความโดดเดี่ยว และความกล้าหาญกล้าที่จะไม่หล่นหายไปกับอายุกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง แม้จะไม่มีใครล่วงรู้ไม่มีใครยอมรับแต่อย่างไรก็ตามร่างกายของพวกเขาก็ยังอยู่แก่ลงอ่อนแรงลงช้าลง แต่ไม่เคยหยุดรู้สึกการสัมผัสเบาๆบนผิวหนังก็ยังสามารถทำให้หัวใจเต้นแรงความฝันเลือนรางในค่ำคืนก็ยังสามารถทำให้รู้สึกสับสนยามตื่นขึ้นมาอารมณ์ความรู้สึกที่เคยคุ้นในวัยหนุ่มสาวแม้จะจางลงก็ยังสามารถปะทุขึ้นมาได้ในชั่วขณะเหมือนประกายไฟท่ามกลางค่ำคืนในฤดูหนาวมันคือพลังชีวิตที่เงียบงันแต่แท้จริง และสำหรับหลายคนการช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีการรักษาการเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่หน้าที่ทางชีวภาพแต่คือการยืนยันถึงการมีอยู่การฟังเสียงของร่างกายและหัวใจตนเองแต่น่าเศร้าที่ความต้องการเช่นนี้มักไม่ได้รับการรับฟัง หรือเข้าใจกลับถูกปฏิเสธมองข้ามหรือแม้แต่ประณามผู้สูงอายุที่พูดถึงเรื่องเพศมักถูกมองว่าไม่เหมาะสมไม่รู้จักละอายหรือไม่สมกับวัยหลายคนจึงเลือกที่จะเงียบเพราะกลัวว่าจะถูกตัดสินพวกเขาเก็บงำความรู้สึกไว้เก็บความเหงาความต้องการที่จะได้รับสัมผัสความต้องการที่จะเป็นที่รักและความรู้สึกว่ายังมีเสน่ห์อยู่พวกเขาอดกลั้นไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้สึกแต่เพราะสังคมไม่อนุญาตให้พวกเขาแสดงออกความจริงคือเรื่องเพศและการช่วยตัวเอง ไม่มีอายุมันไม่ใช่สิทธิพิเศษของคนหนุ่มสาว แต่มันคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ความเป็นมนุษย์ไม่ว่าอายุเท่าไรการที่คนสูงวัยยังมีความปรารถนาไม่ได้ทำให้พวกเขาแปลกประหลาดผิดปกติ หรือไร้ศีลธรรม ตรงกันข้ามมันคือสัญญาณว่าพวกเขายังมีชีวิตยังรู้สึก และยังเชื่อมโยงกับตัวเอง และโลกใบนี้การช่วยตัวเองในบริบทนี้ จึงไม่ใช่เรื่องลบแต่มันคือการดูแลตัวเองเป็นวิธีการรักตัวเองเป็นการปลดปล่อยความรู้สึก และความกดดันที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้ และบางครั้งมันยังเป็นการเตือนว่า แม้ผมจะหงอกผิวจะเหี่ยวย่นแต่ภายในของทุกคนก็ยังมีหัวใจที่รู้จักหวั่นไหววิญญาณที่ยังรู้จักปรารถนาไม่มีใครมีสิทธิ์พรากสิ่งเหล่านั้นจากพวกเขาเพียงเพราะพวกเขาแก่เกินไป ดังนั้นแทนที่จะนิ่งเงียบหรือวิจารณ์สังคมควรมีมุมมองที่เปิดกว้าง และมีมนุษยธรรมมากกว่านี้ผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องได้รับความสงสาร แต่ต้องได้รับความเคารพ ทั้งในด้านจิตใจและร่างกายและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาเองก็ควรได้รับสิทธิ์ในการไม่รู้สึกละอายต่ออารมณ์ความรู้สึกตามธรรมชาติของตน เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้ แต่ว่าสังคมกลับปฏิบัติกับเรื่องนี้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งต้องห้ามราวกับว่าพอคนเราก้าวเข้าสู่วัยกลางคนแล้วก็ควรจะอยู่เป็นสุข กับมาตรฐานทางศีลธรรมที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าราวกับว่าความต้องการทางเพศความสุขทางกาย หรือความรู้สึกสัมผัสทางร่างกาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติในชีวิตมนุษย์ ควรจะถูกระงับไว้ถูกกดทับไว้ หรืออย่างน้อยก็เพิกเฉยต่อมันผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองงั้นหรือ น่าประหลาด น่าอับอาย ไม่เหมาะสมเลยคำพูดแบบนั้นแววตาที่แฝงความอึดอัดเสียงกระซิบซุบซิบนินทา ล้วนก่อร่างเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นแต่กดดันอย่างรุนแรงจนผู้สูงอายุไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริงตามความรู้สึกของตนเอง อคติเหล่านั้นทำให้ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยต้องใช้ชีวิตอยู่ในความเงียบงันพวกเขาหดตัวลงปิดซ่อนสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจ และร่างกายไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะถามไม่กล้าที่จะค้นหาทุกครั้งที่ร่างกายมีปฏิกิริยาตามธรรมชาติพวกเขากลับตั้งคำถามว่า เรากำลังทำผิดหรือเปล่า เราผิดปกติหรือเปล่า และคำถามเหล่านั้นเมื่อมันวนซ้ำไปมาก็กลายเป็นภาระที่ถ่วงความเคารพในตนเองถ่วงเสรีภาพ และความรู้สึกที่พวกเขามีสิทธิ์โดยชอบธรรม บางคนอดทนเงียบๆกับความรู้สึกขัดแย้งระหว่างแรงผลักดันตามธรรมชาติกับเสียงกล่าวโทษของสังคมบางคนพยายามละเลยอารมณ์ของตัวเองใช้ชีวิตราวกับว่าร่างกายไม่ใช่ส่วนที่ควรรักหรือรับฟังอีกต่อไปบางคนเมื่อรู้สึกถึงความไหวเล็กๆในอกกลับรู้สึกเหมือนตนเองทำผิดพวกเขาไม่กล้ายอมรับว่าตนเองยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริงไม่กล้าถามว่าฉันยังรักได้ไหม ฉันยังอยากให้ใครบางคนสัมผัสฉันได้ไหม หรือแม้กระทั่งว่าฉันสามารถสัมผัสตัวเองได้ไหมเพื่อปลอบโยนตนเองเพื่อย้ำเตือนว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เจ็บปวดคือ พวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยพวกเขาเพียงแค่ตกเป็นเหยื่อของสังคมที่ยังไม่เปิดใจมากพอที่จะฟังเสียงของผู้คน ซึ่งได้ผ่านวันเวลาเกือบทั้งชีวิต และสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่คำตัดสิน แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเต็มไปด้วยความรักเพื่อให้พวกเขาได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ บางคนรู้สึกผิดเพียงเพราะสิ่งที่พวกเขารู้สึก ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ทำร้ายใครพวกเขาเพียงแค่ฟังเสียงเล็กๆภายในตัวเอง เสียงที่สังคมสอนให้พวกเขาต้องปิดหูปฏิเสธ และรู้สึกอับอายบางคนต้องหลบซ่อนแม้แต่กับตัวเอง ราวกับว่ามันคือบาปที่ต้องปิดบังมากกว่าจะเป็นสัญชาตญาณที่ควรถูกเข้าใจและยอมรับ และในจุดนั้นท่ามกลางความมืดของอคติและความเงียบที่ยืดเยื้อผู้สูงอายุกลับกลายเป็นคนแปลกหน้าในชีวิตของตนเองพวกเขาไม่เพียงแต่ถูกพรากโอกาสในการแบ่งปัน แต่ยังถูกพรากสิทธิ์ในการเป็นมนุษย์อย่างเต็มเปี่ยม กับอารมณ์ความต้องการและความรู้สึกลึกซึ้งที่แสนศักดิ์สิทธิ์ ความจริงคือ ไม่มีใครควรรู้สึกอับอายเพียงเพราะตนเองยังรู้จักไหวหวั่นรู้จักรู้สึก และยังอยากสัมผัสตนเองเพื่อเตือนว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ และสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 50 หรือ 80 เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้ การช่วยตัวเองในสายตาของใครหลายคน ยังถูกตีตราว่าเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับวัยรุ่น เท่านั้นเหมือนกับว่าเป็นช่วงวัยที่กำลังต่อต้าน หรือขาดการควบคุมตนเอง แต่ความจริงนั้นต่างออกไป มันคือส่วนหนึ่งของกระแสชีวิตที่ยาวนานเป็นการแสดงออกทางธรรมชาติของมนุษย์ในทุกช่วงวัย และสำหรับผู้สูงอายุบางครั้งมันยังมีความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้นอีกมันไม่ใช่แค่การตอบสนองทางเพศ แต่มันคือการเยียวยาเป็นคำเตือนว่า ร่างกายของเรายังมีชีวิตยังรู้สึกยังสามารถสัมผัสรับฟังและเข้าใจได้ ในโลกที่มักเชื่อมโยงวัยชรากับภาพของการโรยราและความไร้ความรู้สึก การที่ผู้สูงอายุช่วยตัวเอง จึงไม่ใช่แค่การต่อต้านอคติ แต่คือการยืนหยัดทวงคืนสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของร่างกาย และอารมณ์ของตัวเองเป็นการยืนยันว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังเป็นฉันฉันยังสามารถรักสั่นไหวและชื่นชมร่างกายนี้ได้ แม้มันจะไม่สดใสเหมือนเมื่อวัยหนุ่มสาวก็ตาม และนั่นแหละคือสิ่งที่สมควรได้รับความเคารพอย่างแท้จริง ชายคนหนึ่งที่กลายเป็นม่ายหลังจากใช้ชีวิตร่วมกับภรรยามานานกว่า 40 ปีเคยเล่าว่า เขาไม่สามารถหาคนมาแทนที่ภรรยาผู้ล่วงลับได้เลยเธอคือรักแรกเป็นผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาผ่านช่วงเวลายากลำบากแบ่งปันทั้งความสุขความทุกข์มื้ออาหาร และอ้อมกอดในแต่ละเย็น เมื่อเธอจากไปเขาไม่ได้ร้องให้เสียงดัง แต่ในใจเขาก็ได้ตายลงไปบางส่วนเขาไม่อยากแต่งงานใหม่ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ และไม่คาดหวังถึงความรักอีก แต่ในคืนอันยาวนานที่ความเหงาก่อกินหัวใจ และความทรงจำถาโถมกลับมาเหมือนคลื่นเขาก็ยังคงช่วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะเขาลามกอแต่เพราะเขาต้องการรู้สึกว่าตนเองยังไม่สูญสลายไปเขาต้องการยึดเหนี่ยวสิ่งบางอย่างที่เป็นสัญชาตญาณเป็นความเป็นมนุษย์ แม้มันจะเปราะบางแต่มันก็สำคัญ และเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเขาไว้กับชีวิตที่กำลังค่อยๆล่องลอยไปอย่างเงียบงันเช่นเดียวกันผู้หญิงหลายคนที่ผ่านวัยหมดประจำเดือนก็ยังคงแบกรับความเศร้าในใจอย่างเงียบๆร่างกายของพวกเธอเปลี่ยนไป ผิวไม่ตึงเต้าอกไม่กระชับเส้นผมเริ่มแซมสีเงิน และร่องรอยของกาลเวลาก็เริ่มเด่นชัดขึ้นทุกวันสังคมเลิกมองพวกเธอว่าเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดไม่เหลือคำชมไม่เหลือสายตาแห่งความปรารถนาไม่เหลือสัมผัสอ่อนโยนที่เคยคุ้นในวัยสาวราวกับว่า เมื่อร่างกายไม่สามารถให้กำเนิดอีกต่อไปก็เท่ากับหมดคุณค่าในสายตาของใครหลายคนแต่สิ่งที่น้อยคนนักจะมองเห็นคือ ความรู้สึกยังอยู่ความสั่นไหวยังอยู่ความปรารถนาที่จะเชื่อมโยงกันเข้าใจกันได้รับสัมผัสยังคงอยู่ครบถ้วน และบางครั้งในช่วงเวลาที่เงียบงันที่สุดพวกเธอก็เลือกที่จะช่วยตัวเอง ไม่ใช่เพื่อแทนที่ความรักแต่ในฐานะการดูแลตัวเองเป็นการปลอบโยนเป็นคำกระซิบเบาๆกับตัวเองว่า ฉันยังเป็นผู้หญิงฉันยังมีความรู้สึกฉันยังคู่ควรกับความรัก แม้จะเป็นรักจากตัวเองก็ตามการช่วยตัวเองสำหรับพวกเธอ จึงไม่ใช่แค่พฤติกรรมทางกายแต่มันคือถ้อยแถลงอย่างเงียบงันของความเคารพตนเองเป็นการยืนยันว่าคุณค่าของมนุษย์ไม่ควรถูกลบเลือนเพียงเพราะตัวเลขของอายุเราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไรและสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณหากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้ ในทุกจังหวะของลมหายใจคือเสียงกระซิบที่เตือนว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ร่างกายของพวกเขา แม้จะผ่านการคลอดบุตรความเจ็บป่วยการสูญเสียและวัยชรา ยังคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรได้รับการทนุถนอมไม่มีใครมีสิทธิ์ทำให้พวกเขารู้สึกละอายกับความต้องการที่จะรักตนเอง และพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตจากใครเพื่อที่จะฟังเสียงของหัวใจตัวเอง อย่างไรก็ตามแทนที่จะได้รับการต้อนรับด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจผู้สูงอายุกลับต้องเผชิญกับสายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสินและอคติที่แข็งกร้าวที่มองว่าพวกเขาเบี่ยงเบนหรือไม่เหมาะสมเพียงเพราะพวกเขายังคงมีความต้องการทางร่างกายและอารมณ์ที่แสนจะเป็นมนุษย์สังคมที่มักเชื่อมโยงเรื่องเพศกับวัยหนุ่มสาวความเย้ายวน และพลังชีวิตดูเหมือนไม่มีพื้นที่ให้กับภาพของผู้สูงวัยที่ยังโหยหาการสัมผัสความรัก และการใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมกับร่างกายของตนเองสิ่งนี้สร้างม่านแห่งความเงียบที่หนาทึบราวกับห้องที่ไร้หน้าต่างซึ่งอารมณ์แท้จริงถูกกดไว้ความปรารถนาธรรมชาติถูกมองว่าเป็นสิ่งต้องห้าม และหัวใจที่เดียวดายต้องอึดอัดเพราะกลัวว่าจะถูกดูแคลนผู้สูงอายุเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนยังคงเป็นบุคคลที่มีความรู้สึกมีจิตวิญญาณ และมีสัญชาตญาณพวกเขาเคยเป็นคนที่รักอย่างรุนแรงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เคยผ่านทั้งความหวาน และความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ใกล้ชิด และเพียงเพราะพวกเขาแก่ลงไม่ได้แปลว่าสิ่งเหล่านั้นได้หายไปความรู้สึกเหล่านั้น ไม่ได้แก่ไปด้วยไม่ได้ตายลงมันเพียงแค่เงียบลงลึกซึ้งขึ้น และบางครั้ง อย่างน่าเศร้า ต้องถูกเก็บงำไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตัดสินจากผู้คนรอบข้าง การช่วยตัวเอง พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวและสัญชาตญาณไม่ใช่สิ่งผิดไม่ว่าในวัยใดก็ตามโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุมันสามารถเป็นยาใจที่ล้ำค่ามหาศาลเมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเคยเมื่อความสัมพันธ์ใกล้ชิดลดลงหรือหายไปเมื่อความเงียบเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกค่ำคืนการสัมผัสตนเองไม่ใช่แค่การปลดปล่อยทางกายแต่มันคือการเชื่อมโยงกับตัวเองเป็นการยืนยันว่าฉันยังรู้สึกได้ฉันยังมีชีวิตอยู่เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไรและสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้เสียงกระซิบนั้นคือสัญญาณของชีวิตคือจังหวะการเต้นที่เงียบงันแต่ชัดเจนว่าพวกเขายังมีความรู้สึกยังสั่นไหวและยังคู่ควรกับความรัก แม้จะมาจากตัวพวกเขาเองก็ตามนั่นไม่ใช่เพียงการตอบสนองทางเพศแต่มันคือการกระทำที่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรีเป็นการรักษาส่วนลึกในตัวเองไม่ให้ร่วงโรยไปตามกาลเวลาและหากเรามองพฤติกรรมนั้นด้วยสายตาที่กรุณาและเข้าใจเราจะพบว่า มันไม่ใช่เรื่องน่าอับอายไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ ตรงกันข้ามมันคือความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงมันกำลังบอกเราว่าแม้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแม้ร่างกายจะร่วงโรยแต่สิทธิ์ในการรู้สึกและเชื่อมโยงกับตนเองยังคงศักดิ์สิทธิ์และไม่อาจพรากไปได้การช่วยตัวเองไม่เพียงช่วยให้ร่างกายเบาสบายในทันที แต่ยังช่วยเยียวยาจิตใจลดความเครียดปรับปรุงการนอนหลับ และแม้กระทั่งช่วยรักษาความดันโลหิตให้สมดุลมันคือส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองที่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าพูดถึงสำหรับผู้สูงวัยที่อยู่ลำพังมันอาจเป็นช่วงเวลาเดียวในวันที่พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงไม่ใช่กับใครคนอื่น แต่กับตัวเองการสัมผัสเบาๆการฟังเสียงของร่างกายอาจเยียวยาได้ลึกซึ้งกว่าคำแนะนำใด ฮ่าฮ่าสิ่งที่น่าเศร้าคือสังคมของเรา แม้จะก้าวหน้าในเรื่องสิทธิส่วนบุคคล และเสรีภาพในการแสดงออก กลับยังไม่เติบโตพอที่จะยอมรับความจริงว่าผู้สูงอายุก็มีความต้องการทางกายมีความปรารถนาในความใกล้ชิดและต้องการวิธีบางอย่างเพื่อยืนยันว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่เราสามารถจัดกิจกรรมเยี่ยมเยียนอได้ง่ายแจกของขวัญได้ง่ายแต่เรากลับลังเลที่จะรับฟังและยอมรับว่า บางครั้งสิ่งที่พวกเขาต้องการมีเพียงการสัมผัสเบาๆที่ไม่ตัดสินอ้อมกอดที่ไม่อึดอัดหรือเพียงการอนุญาตให้ตนเองรักตัวเองตามแบบของพวกเขาสิ่งที่เราควรเปลี่ยนไม่ใช่สัญชาตญาณแต่คือมุมมองของเราคือการเรียนรู้ที่จะวางความอึดอัดเมื่อต้องพูดถึงเรื่องเพศในวัยชราและเปิดใจยอมรับว่าความรู้สึกไม่แก่ไปตามกาลเวลา เพราะหากเราสามารถเผชิญหน้ากับความจริงนี้ด้วยใจที่เปิดกว้างไม่เพียงแต่ผู้สูงวัยจะได้รับการเยียวยา แต่เราทุกคนก็จะได้เรียนรู้ที่จะรักอย่างเต็มที่ลึกซึ้งและจริงใจยิ่งขึ้น เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้ เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่พูดถึงสุขภาพจิตอยู่เสมอพูดถึงการฟังเสียงของตัวเองการเยียวยาบาดแผลภายใน และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับอารมณ์ของตนเองทว่า เมื่อพูดถึงความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ความเงียบกลับปรากฏขึ้นเหมือนม่านหมอกหนา ทึบทำให้ทุกความพยายามในการเปิดใจกลายเป็นเพียงครึ่งเดียวว่าเราส่งเสริมเสรีภาพส่วนบุคคลยกย่องสิทธิ์ในการเป็นตัวของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าเรายังตั้งขอบเขตที่มองไม่เห็นเมื่อเสรีภาพนั้นเกี่ยวข้องกับร่างกายที่ผ่านพ้นช่วงวัยหนุ่มสาวะ และมีร่องรอยของกาลเวลาฝังอยู่ เราลืมไป หรืออาจแกล้งลืม ว่าเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องของวัยหนุ่มสาวเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของร่างกายที่แน่นกระชับ หรือสายตาที่เต็มไปด้วยความหลงใหลเรื่องเพศแท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และความศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตมนุษย์ โดยไม่แบ่งแยกอายุ ตั้งแต่เกิดมามนุษย์ทุกคนต่างมีความต้องการที่จะได้รับการสัมผัสการเชื่อมโยงการโอบกอด และความต้องการเหล่านั้นก็ไม่ได้หายไปเมื่อผมหงอกผิวเหี่ยวย่น หรือเมื่อร่างกายไม่คล่องแคล่วเหมือนดินมันแค่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีแสดงออก แต่ไม่เคยหายไปเลย หากมีสิ่งใดที่ควรถูกพูดอย่างชัดเจนนั่นก็คือ ผู้สูงอายุมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมีสิทธิ์ที่จะไหวหวั่นมีสิทธิ์ที่จะช่วยตัวเองในฐานะวิธีหนึ่งในการฟังเสียงร่างกายเพื่อรักษาความอบอุ่นเพื่อเยียวยาค่ำคืนที่แสนเปล่าเปลี่ยว และพวกเขาไม่มีสิ่งใดที่ต้องรู้สึกอับอายกับเรื่องนั้น เพราะมันไม่ใช่การกระทำที่ผิด หรือเบี่ยงเบนอย่างที่สังคมมักจะตราหน้าแต่มันคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ ที่จริงแท้และงดงามในแบบของมันเอง ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะพรากความรู้สึกของพวกเขาไปได้ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะบังคับใช้มาตรฐานทางศีลธรรมอย่างเข้มงวดเพียง เพราะพวกเขาเข้าสู่วัยชรา และไม่มีใครควรมีสิทธิ์ห้ามไม่ให้พวกเขารักษาความอบอุ่นให้ตัวเองในช่วงปลายของชีวิต เวลาที่หลายสิ่งคุ้นเคยได้จากไปเหลือเพียงตัวเองกับห้องอันว่างเปล่า การเคารพผู้สูงอายุไม่ใช่เพียงแค่การลุกให้ที่นั่งหรือซื้อวิตามินให้แต่คือการเรียนรู้ ที่จะมองพวกเขาด้วยสายตาแห่งความเป็นธรรมปราศจากการปิดบังปราศจากอคติ คือการยอมรับว่า พวกเขาก็มีมุมที่ลึกซึ้งของความเป็นมนุษย์มุมที่ควรได้รับความเข้าใจการรับฟัง และการปกป้องเมื่อเรามีวุฒิภาวะมากพอที่จะยอมรับสิ่งนี้ ได้สังคมของเราก็จะกลายเป็นสถานที่ที่อ่อนโยน และเปิดกว้างยิ่งขึ้นและทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด ก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องซ่อนเร้นความรู้สึกธรรมดาเพียงเพราะกลัวการตัดสินจากผู้อื่น เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้ สังคมที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง ไม่ได้แสดงออกเพียงผ่านมื้ออาหารยาเม็ด หรือคำอวยพรวันเกิดที่เป็นเพียงพิธีกรรมสังคมที่มีเมตตาคือสังคมที่มองเห็นมนุษย์ทุกคน รวมถึงผู้สูงอายุว่าเป็นปัจเจกบุคคลที่เต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ความต้องการและคุณค่าในตัวเองการเคารพผู้สูงวัยไม่ใช่แค่การไม่ทำร้ายพวกเขา แต่คือการเรียนรู้ที่จะรับฟังพวกเขาในแบบที่พวกเขาเป็น โดยไม่ลบเลือนความรู้สึกไม่ทำให้ส่วนลึกในชีวิตของพวกเขาจางหายไปนั่นคือความเมตตาที่เกิดจากความเข้าใจลึกซึ้งและความรักที่ไม่จำกัดเงื่อนไขใด ฮ่าฮ่าเราพูดกันมากมายเกี่ยวกับสิทธิส่วนบุคคลสุขภาพจิต และการใช้ชีวิตอย่างจริงใจตามความรู้สึก แต่ทำไมสิ่งเหล่านั้นจึงหยุดลงเมื่อพูดถึงผู้สูงอายุ ทำไมเราจึงพูดถึงความรักในวัยหนุ่มสาวความปรารถนา และการเชื่อมโยงทางร่างกายอย่างเปิดเผย และเป็นเรื่องปกติแต่กลับรู้สึกอึดอัดสับสน หรือแม้กระทั่งไม่อาจยอมรับได้เมื่อต้องฟังผู้สูงอายุพูดถึงความรู้สึกของพวกเขา พูดถึงความเหงาความปรารถนาในการได้รับการสัมผัสความรัก และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นไม่เพียงแค่ความไม่ยุติธรรมของมุมมองทางสังคม แต่ยังชี้ให้เห็นว่าเรายังไม่เติบโตพอในการเข้าใจแนวคิดของมนุษย์ที่สมบูรณ์ ซึ่งทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ต่างมีสิทธิ์ในการมีอยู่การเติบโต และการได้รับความเคารพไม่ว่าอายุเท่าไรเมื่อผู้สูงอายุคนหนึ่งพูดว่าพวกเขายังต้องการความรักพวกเขายังอยากสัมผัสตนเองพวกเขาบางครั้งช่วยตัวเอง เพื่อรักษาความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด แต่คือสิ่งที่ควรได้รับความเข้าใจและเคารพ ความเมตตาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเลี่ยงหลีกความจริง เพราะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ แต่อยู่ที่การกล้าฟังความจริงด้วยหัวใจทั้งหมดของเรา และความจริงก็คือ ผู้สูงอายุก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกเราทุกคนเพียงแต่พวกเขาผ่านการใช้ชีวิตมายาวนานกว่าความรู้สึกไม่ได้แก่ลงตามเวลา และความปรารถนาที่จะใกล้ชิดรักได้รับการสัมผัส ยังคงอยู่ในตัวพวกเขาเหมือนเปลวไฟเล็กๆ ที่ต้องการการปกป้องไม่ใช่การดับด้วยอคติหรือความเงียบ เราไม่ควรนิ่งเฉยอีกต่อไปเราควรเริ่มพูดถึงเรื่องนี้อย่างธรรมดาอย่างอ่อนโยน และปราศจากการตัดสินควรสร้างพื้นที่ที่ผู้สูงอายุ ไม่ต้องปิดบังความต้องการตามธรรมชาติพื้นที่ที่พวกเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าแปลกหรือไม่เหมาะสมเราควรเปิดทาง ให้กับความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ และการเชื่อมโยงที่แท้จริงระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ที่เหนือกว่าขอบเขตของวัยและอคติ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และสิ่งใดที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่เคียงข้างเราในเส้นทางนี้ บางคนอาจไม่พูดออกมาบางคนอาจไม่แบ่งปันกับใครบางคนอาจเลือกที่จะเงียบเพราะกลัวว่าจะถูกหัวเราะเยาะถูกเข้าใจผิดในสังคมที่บรรทัดฐาน และความคาดหวังมักเข้มงวดเกินไปผู้คน จึงมักรีบตีตราสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเหมาะสม โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงความรู้สึกความต้องการและชีวิตส่วนตัวของผู้สูงวัย ผู้ที่สังคมมักมองว่าควรจะสุขุม ถอยห่าง หรือผ่านพ้นช่วงแห่งอารมณ์แรงกล้าไปแล้ว แต่ความจริงคืออายุไม่ได้ทำให้อารมณ์สูญสิ้นมันเพียงทำให้ผู้คนแสดงออกอย่างเงียบงันมากขึ้น เพราะความกลัวที่จะถูกตัดสิน ถูกมองด้วยสายตาแปลกแยกหรือถูกตราหน้าว่าไม่เหมาะสมหรือเบี่ยงเบน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีความรู้สึกภายในพวกเขายังเป็นมนุษย์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ มีทุกอารมณ์ความรู้สึกที่มนุษย์ทุกวัยต่างเคยประสบพวกเขายังรู้สึกหวั่นไหวเมื่อเห็นภาพงดงามบางอย่างยังนอนไม่หลับในคืนที่คิดถึงใครบางคนยังรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะยังปรารถนาสัมผัสที่อ่อนโยนสายตาที่อบอุ่น หรืออ้อมกอดจากใครสักคนพวกเขายังต้องการความใกล้ชิดทางร่างกาย ไม่ใช่เพียงเพราะความต้องการทางเพศ แต่เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงรู้สึกว่ามีชีวิต รู้สึกได้สัมผัสกับความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุดในตนเอง พวกเขาไม่ต้องการความสงสารพวกเขาต้องการได้รับการยอมรับไม่มีใครอยากถูกมองด้วยสายตาเวทนา เมื่อต้องเปิดเผยความรู้สึกลึกซึ้งภายในสิ่งที่พวกเขาต้องการคือการฟังอย่างปราศจากการตัดสินคือการพยักหน้าด้วยความเข้าใจสายตาแห่งความเมตตาและการยืนยันว่า ฉันเข้าใจคุณความรู้สึกของคุณเป็นเรื่องจริงคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยและเมื่อพวกเขาช่วยตัวเองนั่นไม่ใช่สิ่งเบี่ยงเบนหรือน่าอับอายแต่มันคือพฤติกรรมตามธรรมชาติของมนุษย์สะท้อนถึงความต้องการในการเชื่อมโยงกับตัวเองสำหรับผู้สูงวัยหลายคนที่ชีวิตคู่ได้จบลงด้วยความสูญเสียการแยกทางหรือความเหงาการช่วยตัวเองคือวิธีหนึ่งในการรักษาจังหวะชีวิตที่เคยคุ้นวิธีหนึ่งในการปลอบประโลมจิตใจในยามค่ำคืนนออันโดดเดี่ยว และยิ่งไปกว่านั้นคือการยืนยันว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แค่การดำรงอยู่แต่คือการใช้ชีวิตตามอารมณ์ความรู้สึกและตัวตนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อเอาใจใครไม่ใช่เพื่อพิสูจน์สิ่งใดแต่เพื่อเป็นตัวของตัวเองเพื่อไม่ต้องซ่อนเร้นความรู้สึกอันจริงใจ เพื่อไม่ต้องโกหกตนเองว่าฉันแก่เกินไปที่จะรู้สึกเพื่อที่จะต้องการใครสักคนเพื่อที่จะได้รับความรักหรือแม้กระทั่งสัมผัสเพราะอายุไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความรู้สึกมันเพียงทำให้คนเราต้องใช้ความกล้ามากขึ้นในการพูดความจริง และบางครั้งความกล้าหาญที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งทำได้ ก็คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง เราควรเปิดทางให้พวกเขาได้เป็นตัวของพวกเขา อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องซ่อนเร้นไม่ต้องก้มหน้าด้วยความอับอาย และไม่ต้องมีชีวิตภายใต้บรรทัดฐานที่ผู้อื่นกำหนดไว้พวกเขาไม่ใช่เวอร์ชั่นแก่ของใครบางคนที่เคยหนุ่มสาว แต่คือมนุษย์คนหนึ่ง ผู้มีประสบการณ์อารมณ์ความทรงจำความปรารถนา และสิ่งพิเศษที่กาลเวลาไม่อาจลบเลือนพวกเขาไม่ต้องการการควบคุมจากสังคมว่าควร หรือไม่ควรทำอะไรเมื่อถึงวัยใดวัยหนึ่ง แต่ต้องการพื้นที่ที่เสรีที่ซึ่งพวกเขาสามารถเป็นตัวเองได้ โดยไม่มีอคติบดบังไม่มีอารมณ์ใดต้องถูกกดข่ม และแม้แต่ความต้องการทางร่างกายก็ไม่ถูกตีตราว่าเป็นความผิด เราควรหยุดจำกัดชีวิตของผู้สูงอายุไว้ในกรอบแห่งความเงียบที่สังคมบังคับไว้ โดยไม่รู้ตัวถึงเวลาทำลายกำแพงที่มองไม่เห็นนั้น ที่ทำให้ผู้สูงวัยถูกคาดหวังให้พูดแต่สิ่งที่เหมาะสมประพฤติแต่สิ่งที่เรียบร้อย และเงียบงันเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเพศหรืออารมณ์แต่ความจริงคืออายุไม่ได้ลบล้างการเต้นของหัวใจ และไม่ได้หยุดยั้งร่างกายไม่ให้โหยหาความรู้สึก และความเงียบนั้นเมื่อผ่านไปนานวันก็กลายเป็นกรงขัง ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องใช้ชีวิตในเงามืดของตนเองด้วยความกลัวความละอาย และการขาดความเข้าใจจากคนรอบข้าง ให้พวกเขาได้พูดหากต้องการหรืออยู่เงียบอย่างเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวสายตาดูแคลนไม่มีใครควรถูกบังคับให้เปิดใจหากไม่พร้อมแต่หากพวกเขาอยากพูด ขอให้เราฟังหากพวกเขาเลือกที่จะเงียบ ขอให้เรานอบน้อมรับฟังด้วยความเคารพสิ่งสำคัญไม่ใช่การแสดงออกภายนอก แต่คือความรู้สึกปลอดภัยจากภายในสังคมที่มีมนุษยธรรมคือสังคมที่ไม่บังคับให้ใครต้องเสแสร้ง และไม่ใช้คำว่าเหมาะสม เป็นข้ออ้างในการปฏิเสธความเป็นมนุษย์ และให้เราเริ่มต้นด้วยการยอมรับเพียงเล็กน้อยแต่ทรงพลังว่า ถ้าการช่วยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาก็ขอให้มองว่านั่น เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ความผิดปกติ ไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ แต่มันคือสัญชาตญาณเป็นการเชื่อมโยงกับร่างกายเป็นการดูแลตัวเอง และการรักษาชีวิตให้มีความหมายสำหรับผู้สูงอายุจำนวนมาก มันคือหนทางเดียวที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าร่างกายยังมีคุณค่ายังมีอยู่อย่างน่าทนุถนอม และยังสามารถปลอบโยนหัวใจได้ในยามเหงายืนยันว่า พวกเขายังไม่สิ้นสุดยังมีชีวิตอยู่ เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ต้องการก็คือ ได้รับการรับฟังได้รับความเข้าใจ และได้รับความรักไม่มีข้อจำกัดทางร่างกายหรือศีลธรรมใดสามารถลบเลือนความปรารถนาที่จะรักและถูกรักได้แม้ผมจะขาวมือจะสั่นหรือเสียงจะสั่นพร่าตามกาลเวลา หัวใจก็ยังอยู่ความปรารถนาก็ยังอยู่อ้อมกอดที่มาอย่างเหมาะสมสายตาแห่งความเข้าใจการฟังอย่างแท้จริง บางครั้งนั่นอาจเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมอบให้กันได้ โดยเฉพาะกับผู้ที่กำลังถูกลืม ในโลกที่กำลังวิ่งไล่ตามเพียงแค่ความเยาว์วัย ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้ค้นพบแง่มุมใหม่เกี่ยวกับชีวิตความเข้าใจ หรือความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ และคุณจะนำบทเรียนเหล่านั้นไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ฉันอยากให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างว่า เรื่องใดที่สัมผัสใจคุณที่สุด และคุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรา